สวัสดีค่ะ cookwith wanida นะคะ วันนี้จะทำอบไก่ สไตล์ MK ให้ดูนะคะ สูตรนี้ดิฉันทำกินบ่อยค่ะ เพราะว่ามันรสชาติมันอร่อยพอดีเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเตรียม น้ำซอสปรุงหมักไก่นะคะ ก็จะมีตะไคร้กระเทียม ใบมะกรูด ตำรวมกันนะคะ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำซอสนะคะ เดี๋ยวสูตรจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ไปเปิดดูเอานะคะ ก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะซีอิ๊วขาว เกลือ รสดี น้ำตาลนะคะ มี 3-4 อย่างนี่ค่ะ เครื่องไม่เยอะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพื่อให้มันหอมนะคะ ใบมะกรูด ส่วนไก่เราจะหมักนมไว้ค้างคืนนะคะ หมักนมแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้ใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ พอ1คืนผ่านไปเราเอาออกมาเทนมออกนะคะ เทนมออกแล้วก็เอามาทาซอสแล้วก็ยัดไส้ซอสที่เราผสมไว้นะคะ ซอสนี่จะตำไว้ก่อน ดิฉันตำไว้แล้วก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เครื่องเทศ เพราะว่าต้องรอไก่หมักเข้านมก่อนนะคะ ก็เลย ยังทาไม่ได้ก็เลยเอาเข้าตู้เย็นตอนเช้าดิฉันก็เลยเอามา ทาซอสแล้วก็ยัดไส้ตอนเช้าวันถัดไปนะคะ แล้วก็ยัดไส้ แล้วก็ทาให้ทั่วตัวไก่นะคะ สูตรนี้ที่จริงแล้วเขาทำกับเป็ดนะคะ ดิฉันแต่ก่อนใช้กับเป็ดการอบเป็ด รสชาติมันอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ชอบกินเป็ดเท่าไหร่ก็เลยเอามาลองทำกับเนื้อไก่ดูนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าซอสแบบเดียวกัน คุณสามารถเอาเป็ดมาหมักก็ได้นะคะ หรือจะเอาส่วนอกเป็ดมาหมักก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่เป็ดเนื้อมันจะค่อนข้างจะเหนียวนะคะ ไก่เนื้อมันจะนุ่มเร็ว เวลาอบก็ อบเร็วก็สุกเร็วนะคะ เราก็จะเอาส้อมมาจิ้มเพื่อให้น้ำซอสมันเข้าเนื้อเข้าไปในเนื้อส่วนที่มันหนาๆนะคะ เช่นน่องไก่ตรงส่วนน่องส่วนอกนะคะ จิ้มจิ้มเพื่อให้ซอสมันซึมเข้า มันจะได้มีรสชาตินะคะ เพราะส่วนอกมันค่อนข้างจะหนานะคะ จิ้มให้ทั่วเลยนะคะ ในตรงน่องตรงอกมัน เสร็จแล้วเราก็เอาไม้มากลัดไว้นะคะ ไม้จิ้มฟันหรือไม้ เสียบลูกชิ้นนะคะ มากลัดไว้เพื่อไม่ให้ซอสมันไหลออกนะคะ เวลาเราหมักน้ำซอสจะได้ไม่ไหลออกเยอะ น้ำซอสมันจะได้ซึมเข้าข้างในนะคะ กัดไว้ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติก ห่อไว้เข้าตู้เย็นไว้อีก1คืนนะคะ ทีนี้วันถัดไปดิฉันก็จะออกมาอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ ใช้ดีนะคะ มันไม่กระเด็นไปทั่วเตา แต่ว่าใช้เตาใหญ่มันกระเด็น บางทีเราต้องทำความสะอาดเตาเยอะนะคะ สูตรนี้สะดวก เตาแบบนี้ใช้ดีค่ะ สะดวกมากเลยนะคะ อบประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ไฟประมาณ190ก็พอ200ดิฉันว่ามันแรงไปนะคะ190พอดีเลยนะคะ190องศา อบไป1ชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันว่า1ชั่วโมงผ่านไปมันจะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมออกมาสวยนะคะ สีดำๆไม่ได้ไหม้ไก่นะคะ ไหม้เครื่องเทศ เพราะว่าตะไคร้กับใบมะกรูด มันโดนตรงหนังมันก็เลยเป็นสีดำๆนะคะ แต่ตัวไก่ไม่ได้ไหม้นะคะ เพราะว่ามันไปกองอยู่ตรงนั้นพอดี ส่วนอีกด้านมันจะยังไม่เกรียมเท่าไหร่แล้วกลับด้านแล้วก็เอาไปอบต่ออีก10นาทีนะคะ10นาทีผ่านไปนะคะ เห็นไหมเหลืองสวยเลยออกมาพอดีเลย เห็นไหมสีสวยมากเลยนะคะ หอมเครื่องเทศเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ เพอร์เฟกต์มากๆเลย ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ เราได้ไก่แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มกันนะคะ เราจะทำน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วมันจะเข้ากันดีมากเลยนะคะ เราจะทำแบบน้ำจิ้มเผ็ดๆสีแดงๆก็ได้แต่สูตรนี้จะเข้ากันมากกว่านะคะ สูตรน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้เราจะไม่ตวงนะคะ เราจะกะเอาเลย ให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะ 3 รส ใส่น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนชาก็พอนะคะ นอกนั้นก็กะเอา แล้วเราก็ชิมเอานะคะ ให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อยนะคะ มันปรุงไม่ยากหรอกค่ะ น้ำจิ้ม มีไม่กี่อย่างเองนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก พริกป่น ชูรส หอมแดง ต้นหอมนะคะ ผสมกัน เมื่อเราได้น้ำจิ้มแล้ว ทีนี้เราก็จะมาหั่นไก่นะคะ หั่นแยกชิ้นส่วนนะคะ อย่าลืมเอาไม้กลัดออกนะคะ ไม้แหลมๆ ตัดแยกชิ้นส่วนจะได้กินง่ายๆนะคะ ไก่อบสูตรนี้เนื้อนุ่มนะคะ ถ้าเราแช่นมเนื้อมันจะไม่แห้ง เคยทำแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ เวลาอบออกมาเนื้อไก่จะเป็นแห้งๆนะคะ
So, guten Morgen, Angelika.
แห้งๆแข็งๆนะคะ สูตรนี้เนื้อจะนุ่มมากเลยนะคะ เนื้อไม่แห้งไม่แข็งนะคะ
Ja, ich arbeite montags meistens zu Hause.
เอาไป ลองทำกินนะคะ
Okay, ich wollte nur mal fragen, ich schließe jetzt das Projekt Coco mit der Weltbank ab. Ja,
Okay.
da habe ich jetzt das Joint Venture Konto da aufgelöst. Es gab noch 1700 Euro gutgeschrieben dann als ertragswirksam.
Ja, besser als nichts.
Ja, da wollte ich jetzt nur noch fragen, wir müssen da noch F-Blätter ausfüllen. Einmal dieses F33 Kundenzufriedenheit und dann das F26 Projektabschlussbericht. Hast du da schon was gemacht gehabt?
Hm. Nee.
Okay, soll ich die schon mal anfangen zu erstellen und dir dann zuschicken?
Ja, also wenn du was von mir brauchst, sag's mir.
Ja, weil das KG habe ich jetzt schon gemacht, nur da muss ich nur noch jetzt den Monatsabschluss Lauf abwarten und dann kann ich alles auf also ich habe jetzt gerade eine E-Mail geschickt. Ich habe Also habe ich jetzt <laughs> gesagt, das geht so nicht.
Ja.
Trotz Covid, ja, Challenge, aber.
ก่อนอื่นเราจะชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมเนื้อนุ่มมากเลยนะคะ เนื้อมัน ฟูนุ่มไม่แห้งเลยนะคะ ไม่แข็งด้วย กินกับส้มตำก็อร่อย กินกับจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วยิ่งเข้ากันดีนะคะ อร่อยมากๆเลยสูตรนี้ สูตรนี้เครื่องไม่เยอะทำง่ายนะคะ ส่วนใครที่ ยังหาสูตรไก่อบไม่ได้นะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำกินนะคะ เครื่องมันไม่สลับซับซ้อนนะคะ มีอยู่ในครัวเรือนนะคะ มีประจำในครัวเรือนหาง่ายนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ